อืมบุด อุ้ยมาอีกตัวแล้ว อุ้ยอุ้ยใหญ่อุ้ยเอาเบรกออกเลยปลาอะไรวะ อุ้ยช่อน เฮีย กัดแล้วนะครับ สายวิ่งแล้ว อืมบุด อุ้ยมาอีกตัวแล้ว อุ้ยอุ้ยใหญ่อุ้ยเอาเบรกออกเลยปลาอะไรวะ อุ้ยช่อน เฮีย ไซส์พอกันเลย โอ้ยบูท เอาอุ้ยเฮียแม่งดึงเบรกออกอะ เล็กกว่าตัวนั้นหน่อยนึงเฮียแม่งติดหมิ่นปากด้วย เฮ้ยแต่ทะลุแต่ทะลุ อุ้ยเฮียเอาเบรกออกอะ เฮ้ยเฮียจะหลุด ยัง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  เอ้ยอย่า อย่าหยุด หยุด หยุดเอ้ยหยุด พอแล้วพอแล้ว โอ้ย บุด มาอีกแต้มไซส์พอกันเลย เอาเหยื่อพี่ไปใช้ไหม ใช่ แนะนำเลย มาอีกแต้มแล้วนะครับ แม่งดึงเบรกออกได้ดึงเบรกออกเฉยเลยตัวนี้ สุดจัดสุดจัด